ดูดวงชาวราศีเมถุน ไม่ต้องห่วงหรอก ลงมาเกิดแป๊บเดียว ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน รับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายให้สังเกตในโชคชะตา ดวงชะตานี้จะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งที่ดี จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด แต่นางฟ้าบนสวรรค์ก็หวงท่านนะครับผมลงมาเกิดแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็กลับไปแล้ว สิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งเทมเรน จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น การที่ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายให้สังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดีก็ต่อเมื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยชัยอำนวยโชคให้ นางฟ้าบนสวรรค์ชั้นฟ้าหรือเทวดาก็ได้นะ ที่คอยช่วยปกปักคุ้มครองรักษาครับคอยส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ แต่เรื่องราวต่างๆนั้นนะมันเป็นเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราว หนึ่งวัน นับหนึ่งวันสวรรค์เท่ากับ100ปีโลกมนุษย์ครับผมเพราะฉะนั้นท่านรีบกลับสวรรค์ไปเถอะครับผมแป๊บเดียวก็ครบ100ปีแล้ว ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรือง ให้สังเกตในโชคชะตาอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่นะผมคอยปกปักคุ้มครองรักษา นะผมในโชคชะตาของท่านเหมือนกับมีเงินมีทองคอยยื้อแย่งคอยเชิดหุ่นเชิด นะครับคอยปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมันเหมือนกับอาชีพการงานการเงินของท่านติดกับดักท่านต้องเป็นอาชีพนี้หรือยังไง ข้าพเจ้าไปทำอาชีพอื่นไม่ได้หรือยังไงนะผมท่านอาจจะติดกับดักในสิ่งนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่จะติดกับดักยังไงก็แล้วแต่ ก็ต้องเป็นไปได้ด้วยดีก็คือมีความสุข คำว่าพอก็คือความร่ำรวยถ้าท่านบอกว่าข้าพเจ้าพอแล้วนะผมมีความสุขแล้วมีเงินเหลือกินเหลือใช้แล้วก็คือรวยแล้วไงครับบารมีเต็ม เพราะฉะนั้นดวงนี้นะครับจะได้ปลดปล่อยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ได้รับถ้วยทองโอกาสทองจะได้เจอ partner เจอคนที่ใช่เจอคนที่เข้ามาสนับสนุน ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในหัวมีแต่เรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องอยู่เงียบๆเรื่องราวต่างๆที่จะเข้ามาอาจจะเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้านำพามาให้ หรือนางฟ้าบนสวรรค์นะผม นะครับอาจจะมีเรื่องราวต่างๆเขาเรียกว่าหวงในเรื่องคู่ครอง คู่ครองของท่านอาจจะได้ค้นพบได้เจอกับใครบางคนแต่ว่าก็ต้องโดนปฏิเสธ นะผมเขาเรียกว่านางสวรรค์ชั้นฟ้าเลือกให้ไม่ต้องหวงพี่หรอกเดี๋ยวพี่ก็กลับไป ครับกลับไปบนอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าครับถ้าเป็นไปได้ไปนิพพานเลย ครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายมีอยู่ในเกณฑ์ชะตา เพราะฉะนั้นดวงนี้อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ครับผม The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีจะบังเกิดให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจดวงนี้อดทนอดกลั้นมานาน ให้วางแบบแผนประเพณีและมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นับอย่าเหลียวหลังหันกลับมานะผมเรื่องราวต่างๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้นำทางนะผมและใครบางคนแอบตกหลุมรักคุณอยู่ นะผมถ้ามีใครบางคนแอบตกหลุมรักคุณอยู่ดวงชะตานั้นควรที่จะต้อง แอบไปบอกเขาหรือว่าพูดคุยเจรจาต่อรองกัน นะครับว่าจะเอายังไง ในเมื่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าได้รับข่าวดีเกี่ยวกับบรรพบุรุษเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบมีสัญญาณเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเร้นลับก็ได้จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ อย่ามองว่าเป็นเรื่องทางด้านเรื่องร้ายๆจงคิดว่าเป็นเรื่องที่เปิดกุญแจมาและเพื่อจะปลดล็อกแห่งคุณงามความดี ดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายขอทำนายว่าไม่นานไม่ช้าจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ปลดหนี้ปลดสินดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ครับผมขอให้ท่านรับพลังบวกเอาไว้ครับอย่าไปรับพลังลบหมอซันก็พยายามทำนายทางด้านพระเรื่องพลังบวกนะครับ ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันให้ค่าครูทางช่องได้ครับ เราผมท้ายคลิปขอให้ท่านรับฟังต่อกันยาวๆนะครับ
เดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการพลิกฟื้นชีวิต คุณจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังก้าวเข้าสู่หมวดที่ปลอดภัย และมั่นคงมากขึ้นความคาดหวังงอที่จะมีความสุขความสงบ และความมั่นคงในชีวิตจะเริ่มเป็นจริง แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเผชิญกับความท้าทาย และอุปสรรคมากมาย แต่เดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการได้รับความยุติธรรม และโอกาสใหม่ๆ ในชีวิต พระพรหมกำลังจะบรรเทาความทุกข์ให้กับคุณดังนั้นอย่าท้อแท้หรือสิ้นหวัง เพราะยังมีสิ่ง ดีๆรอคุณอยู่อีกมากมาย 7. ใช้ช่วงเวลานี้ในการทบทวนตัวเอง และปรับปรุงสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น โดยเฉพาะการควบคุมอารมณ์ และความใจร้อนของตัวเอง เพราะความใจเย็นและการคิดไตร่ตรองให้รอบคอบจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะรู้สึกว่างานเข้ามารุมเร้า และทำให้คุณรู้สึกหนักใจ 7. มีงานหลายอย่างที่ต้องจัดการพร้อมๆกันทำให้คุณอาจรู้สึกสับสน และวุ่นวายใจ 7. แต่อย่าเพิ่งท้อเพราะนี่คือโอกาสที่จะแสดงความสามารถของคุณให้ทุกคนได้เห็น ราศีเมถุนมีเกณฑ์ได้ปรับตำแหน่งหรือเปลี่ยนแปลงในองค์กร 1. อาจเจอปัญหาเกี่ยวกับระบบของงานมากกว่าตัวคนแต่ด้วยความสามารถในการแก้ปัญหาของคุณทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามากขึ้น สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นใหม่ 2. คุณอาจจะได้รับโอกาสในการทำงานที่ท้าทาย และน่าสนใจมากขึ้นอย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ เพราะมันอาจจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ 1. คุณอาจจะได้พบกับโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจหรือได้ร่วมงานกับพันธมิตรที่มีศักยภาพอย่าลังเลที่จะตัดสินใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนลงมือทำ ข้อควรระวังในช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคหรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในที่ทำงาน 7. พยายามรักษาความใจเย็นและแก้ปัญหาด้วยเหตุผลหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ หรือความรุนแรงในการจัดการกับปัญหาเพราะมันอาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์และความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณได้ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีเมถุนมีแนวโน้มที่ดีขึ้น 1. คุณจะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากงานพิเศษ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายยอด้วยเช่นกัน เพราะอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกังวลเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของตัวเอง 3. แต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไป เพราะจะมีโชคลาภหรือเงินก้อนเข้ามาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้ทันเวลา 6. อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องของการลงทุน หรือการทำธุรกรรมทางการเงินที่มีความเสี่ยงสูง ในช่วงกลางเดือนคุณอาจมีโอกาสได้รับข้อเสนอทางธุรกิจที่น่าสนใจ 1. แต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจอย่าหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อหรือสัญญาผลตอบแทนที่สูงเกินจริง เพราะอาจนำมาซึ่งความเสียหายทางการเงินได้ ในช่วงปลายเดือนการเงินของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้น 1. คุณอาจได้รับโบนัส หรือผลตอบแทน จากการทำงานที่ผ่านมาใช้โอกาสนี้ในการวางแผนการเงินระยะยาว และการออมเงินเพื่ออนาคต ข้อควรระวัง ระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการซื้อของที่ไม่จำเป็น 3. พยายามควบคุมการใช้จ่ายและทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างเคร่งครัด เพื่อให้มีเงินเหลือเก็บสำหรับอนาคต คำแนะนำเพิ่มเติม 1. ใช้ความใจเย็นและความรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการงานและการเงิน 2. พัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มโอกาสความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน 3. รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน เพื่อป้องกันความเครียดและปัญหาสุขภาพ 4. เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และพร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้น 5. ใช้เวลาว่างในการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดเช่น การออกกำลังกาย การทำสมาธิหรือการท่องเที่ยวพักผ่อน โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสและการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุน ทั้งในด้านการงานและการเงินแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถของคุณทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจงเชื่อมั่นในตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เพราะอนาคตที่สดใสกำลังรอคุณอยู่ สำหรับคนโสด โอกาสพบรัก มีโอกาสพบเจอคนที่มีอายุน้อยกว่าแต่อาจต้องเก็บความสัมพันธ์นี้เป็นความลับในช่วงแรก 1. ควรระมัดระวังในการเปิดใจเนื่องจากอาจมีคนที่ไม่จริงใจเข้ามาในชีวิตเพียงแค่ต้องการคุยเผื่อเลือก 9 สถานการณ์ความรัก เป็นช่วงที่คุณเริ่มเปิดตัวเองมากขึ้นหลังจากที่เคยเจอมรสุมในเรื่องความรักมาอย่างหนัก 4. อาจรู้สึกเหงาและเคว้งคว้างในช่วงต้นเดือนแต่จะมีโอกาสได้เข้าสังคม และพบเจอคนที่น่าสนใจมากขึ้น 5. สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์อยู่ในช่วงที่เปราะบางต้องระวังเรื่องการสื่อสาร และความเข้าใจผิด 9. คู่ครองอาจมีอารมณ์เหวี่ยงทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้ง่าย 9. ต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์มากขึ้นและอาจต้องเป็นฝ่ายที่ยอมเหนื่อยเพื่อดูแลครอบครัว 1.
คำแนะนำสำหรับคู่รัก ควรให้เวลากับคู่ครองมากขึ้นและพยายามปรับตัวเข้าหากัน 7 หลีกเลี่ยงการพูดจาที่อาจกระทบกระเทือนความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง พยายามยอมรับทั้งด้านดีและด้านร้ายของกันและกัน เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืน 7 แนวทางการปรับตัว การพัฒนาตนเอง ควรใช้ความใจเย็นในการจัดการกับปัญหาความสัมพันธ์ เปิดใจรับฟังและพยายามทำความเข้าใจคู่ครองหรือคนรักมากขึ้น สำหรับคนโสดควรให้เวลากับการทำความรู้จักคนใหม่ อย่างค่อยเป็นค่อยไป จุดที่ควรระวัง ระวังการตัดสินใจในเรื่องความรักที่รวดเร็วเกินไป หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา ไม่ควรด่วนสรุปหรือตัดสินความสัมพันธ์โดยไม่รอบคอบ โดยภาพรวมเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความระมัดระวังในเรื่องความรักเป็นพิเศษ ทั้งคนโสด และคนมีคู่ควรใช้สติในการตัดสินใจและจัดการความสัมพันธ์การสื่อสารที่ดีและความเข้าใจจะเป็นกุญแจสำคัญในการผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้